ได้หมดเลยนี่มันก็คงเหลือเชื่อ
อืม
แต่ว่าแอบหวังทุกแชมป์นะแอบหวังทุกแชมป์แล้วก็อยากได้พรีเมียร์ลีกที่สุด
อืม อืม
เหตุผลก็คือ ฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอะ ฉลองชูถ้วยแชมป์อะ
อืม
ไม่มีแฟนบอลในสนามนะ
เป็นปีโควิดพอดี
เออ เออเออ
เป็นปีโควิดพอดี
คือมัน จะเป็นภาพที่สวยมากเพราะว่า
อืมอืม
อืม
แชมป์ยุโรป ได้ต่อหน้าแฟนบอลถูกป่ะ
ครับ
แต่แชมป์พรีเมียร์ลีกอะ
ยัง
แม่ง
อืม
เทนโดซอยเท้าอะ
อืม
หันไปแม่งมีแต่พวกกันเองไม่มีแฟนบอล
ไม่มีแฟนบอล
อืมอืมอืม
ฉลองก็ฉลองไม่ได้แห่พาเหรดก็ไม่ได้เพราะนั้นผมว่าตรงเนี้ย
อืม อืม
ในความรู้สึกนะมันเป็น job ที่มันยังไม่เสร็จ
อืม
มันเป็น
อืม
job ที่มันจะสมบูรณ์แบบมากเลยถ้าเกิดว่า ลิเวอร์พูลทำได้จริงๆในฤดูกาลสั่งลาคล็อปเราได้ชูถ้วยต่อหน้า
ได้ ถ้วยพรีเมียร์ลีกต่อหน้าแฟนๆ
ต่อหน้าแฟนๆใช่
ใช่
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะ
จัดไป
ฝากนิดนึงฝากนิดนึง
ไม่เป็นไรพี่ได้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 
ถ้ามันเกิดขึ้นนะไม่
ได้ได้ได้
ปัจจุบันแค่นี้กูก็ไม่มีที่ยืนแล้ว
พี่เจอกันคล็อปทำมาขนาดนี้พี่ต้อง
ฝากด้วยแล้วกัน
เออ
ใช่ไหมให้เขาแล้ว
อ๋อเราแพ้ทำขนาดนี้ก็ต้องให้เขาด้วย
เอาตรงๆนะ
ให้เขาเอา
เออ
เอาตรงๆนะพี่เป็นกลาง
แต่
เฮ้ยไมเคิลนี่ไม่ธรรมดาจริงนะ
แต่พี่ค่อนข้างเอียงมาหาผมนะช่วงเนี้ย
กู ยอมเห็นแมนซิตี้เป็นสี่สมัยติดกูยอมอ่ะไม่เป็นไร
พี่ก็ไปทางอาร์เซนอลไปเลยดิก็ไปทางอาร์เซนอลไปเลย
ถ้าอาร์เซนอลทำได้ก็ดีก็เจ็บปวดน้อยสุดใช่ไหมแต่อาร์เซนอลนัดหน้าเนี่ยก็ต้องไปเยือน
อ่าอ่าอ่า อืม
แมนซิตี้มันก็ยากอยู่
เนี่ยดูดิ
ครับ